ก็ดีนะทุกคนก่อนที่เราจะเริ่มคลิปกันก็หมดเวลาสิ่งที่เราสร้างไว้ด้วยกันแล้วทุกคน แล้วก็เราจะลบอันนี้ทิ้งแล้วก็เดี๋ยวจะสร้างใหม่นะทุกคน <laughs> กลับสวัสดีทุกคนกันด้วย ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับ The lampardzaza เช่นเคย ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ map ที่ชื่อว่า Theme Park Tycoon 2 แล้วนี่ก็คือ map ที่เราสร้างไว้ในซีรีส์ก่อนหน้านี้ ซึ่ง <laughs> ขี้เกียจลง แต่ว่าเราขออนุญาตแบบลบแค่ map นะ แล้วเงินยังอยู่ คือ part แรกอะมันจะน่าเบื่อมาก เพราะว่าเราไม่มีเงินในการสร้างเลยเราก็อยากทำให้ part แรกมาดูน่าสนุกขึ้นก็คือโดยการมีเงินนะ <laughs> ก็กด delete เลยทุกคน เสียดายมาก delete แม่งเลย
บ๊ายบายรถไฟใต้ดินที่ทำไว้
bye bye
<laughs>
มาเราจะมาสร้างกันใหม่ทุกคน อ่ะ อันแรกเป็นพรมไปไหม เราจะให้ตรงนี้เป็นพรมหรือเป็นกระจกดี มันสวยดีนะ
คมดีว่ะ
อ่ะ เราสร้างเครื่องเล่นด้วยก่อนก็ได้ เอาเครื่องเล่น basic เลย เครื่องเนี้ย
เครื่องไอ้แก้วน้ำชาใช่ไหม
มาทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นแบบคนเซียนมาเล่นกันดีกว่า เซียนจริงหรือเปล่าไม่รู้ อยากให้มันมีต้นไม้ตรงกลางมันจะได้สร้าง แล้วเราลบทางออกนิดนึง มันก็สวยสวยไปอีกแบบนะ
แล้ว
แต่ไม่เป็นไร โอเคแล้วเราก็จะต่ออันนี้มา แล้วก็ต่อเป็นผืนประมาณนี้ โอเค ทุกคนเราคิดว่าเราน่าจะทำทางประมาณนี้ โมเดลฝากทำถังขยะเลยดิ อันแรกนะถังขยะอันแรก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะวางร้านอาหารแล้วเดี๋ยว
เอ้ยเอาเราว่าทำเป็นถังขยะกลมๆไหม
มันจะมี พวกไอ้เนี่ย เออกลมๆก็ได้นะโมเดล ตรงนี้มันหน้าร้านอาหารวางไปน่าเกลียดมากเลย โอเค เราจะวางร้านอาหารยาวเลยนะ
<laughs>
ในเมื่อมีพื้นที่เยอะแล้วเราก็น่าจะรู้แหละว่าเราจะทำอะไรดี
ก็
ไม่ โมเดลเราไม่ได้หมายถึงให้วางอย่างนี้โมเดลลบก่อนกันแล้ววางแค่ถังขยะ ตรงนี้เราคิดว่าจะให้เป็นศูนย์อาหารใหญ่นะทุกคน
โอ้โหย
โอ้ย ทำไมมันน่าเกลียดเงี้ยนะลบทิ้งแล้วนึง
<giggles>
ไม่โมเดลมันน่าเกลียดมากเลยอ่ะ มันจะมีคนติดอยู่ตรงนี้หนึ่งคนงั้นปล่อยแล้วเข้าไปก่อน แล้วเราก็จะเว้นประมาณเท่าไหร่ดี โมเดลถ้าจะทำอย่างนั้นต้องแก้ทางใหม่โมเดลมันไม่ตรงกลางเลย
แล้วเราก็วางทางขอบเลยเหรอ
อ่ะฮะวาง
แล้ว
เลย ประมาณนี้แหละทำแค่ประมาณนี้ไม่ต้องเยอะมาก
แล้วเดี๋ยวเราก็สร้างกำแพงปิดใช่ไหม
เราวางกำแพงแล้ววางไฟด้วย อ่ะแล้วเราทำทางตรงนี้ ไอ้ตรงกลางนี้อาจจะใส่เป็นกระถางต้นไม้ก็ได้ flower bed อะเอาแบบนี้ไหมโมเดลจะเอาแบบไหน แบบช่องใหญ่กับแบบสองอันเนี้ย
แล้วแต่
มันไม่สวยเลย
เอออันนี้สวยสวยเออได้เลยอันนี้ชอบ
แต่ตรงกลางมันโล่งมาหน่อยไหมมันใส่อะไรได้บ้างวะ อ๋อ รู้แล้วใส่อะไรได้ นี่ไงที่นี่กัน
อ๋อ
ดูสวยขึ้นไหม ไม่รู้แต่ที่เรารู้เห็นแล้วอุบาท <laughs>
เอาเป็นไฟแบบสมัยใหม่หรือไฟแบบสมัยเดิม
เอ้ยโมเดลรั้วแบบรั้วน่าเกลียดมากอะรั้วแบบเนี้ยอันนี้ดีกว่าไหม
ไฟ เดี๋ยวมันจะดูแบบสมัยเก่าเกินไปหรือเปล่า
เราก็อยากแต่งธีมให้มันแบบมันดูไม่ใหม่เกินอะเนี่ยไฟเราก็ใช้เป็น lantern อะหรือว่าจะเอาแบบนี้อะแบบนี้ก็ได้นะ
แบบนี้ก็ได้อยู่แหละกึ่งกึ่งใหม่กึ่งกึ่งเก่าไหมเราอะ
แต่ไฟมันขาวมากเลยนะ
ดูดู
โอ้โหโมเดลเล่นงี้เลยเหรอ
ปรับสีได้ปรับแสงได้ด้วย brightness
โคตรโหดเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะทุกคนเป็น fence wooden แบบนี้ มันก็
ได้ได้อันนี้ได้อยู่
แล้วลองดูอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งอันเนี้ย
อื ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่
กระจกเป็นกระจกเหรอไม่ได้ไม่สวย
แต่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ปลื้ม
เอ้ยแต่อันนี้ลองลบทิ้งดิอันนี้เป็นกระจกแบบไม่มีขอบ
เอ้ยได้เอ้ย
โมเดล but it's so expensive มากเลยนะโมเดลลบทิ้งดิอันนี้มีขอบนิดนึง
เอ้ยอันนี้ได้อยู่ได้ดีดี
ได้อยู่ก็ลบทิ้งเลย80 บาทโอ้โซแพง
ไม่เป็นไรโอ้ขนาดนายใช้ตังค์มาเราเลยยังไม่พูดสักคำเลย
เดี๋ยวต้องเข้าใจด้วยว่าเรายังแทบไม่มีเครื่องเล่นอะไรเลยนะเฮ้ยก็สวยดีนะ
สวยไงเราเอางี้คอนเซปต์เราคือสมัยใหม่หรือจะเอาแบบสมัยเก่ากึ่งสมัยใหม่เอาไง
เก่ากึ่งใหม่ก็ดีเหมือนกันนะอ่ะก็เราเอานี้กั้นอันนี้กั้นเดือดีไหม
สอง ได้อ้ายแปลกๆนะแต่ถังขยะยังไม่ได้วางเลย
อ้าวเราบอกให้โมเดลวางแล้วโมเดลเอาไปไหนหมดเนี่ยถังขยะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขออนุญาตแก้พื้นแล้วทุกคนดูก่อนนะมันน่าเกลียดอีกแล้วนี่หว่าไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดมากอะไรวะเนี่ยเธอมันไม่ใช่ว่าไม่เท่ามันคนละอย่างแล้วทุกคนเราสร้างอะไรมันก็ต้องมีความที่เรียกว่าอะไรนะให้มันเหมือนกันอะ
ไอแรมมันแก้ไม่ได้มันต้องติดแบบติดกาข้างๆอ่ะ
แกะ หมายถึงอะไรไอ้อันเนี้ยนะ
ไออันเนี้ยใช่
แล้ วจะเอาอันนี้มาติดไว้ข้างบนทำไม
สมมุติเฉย
ไม่แล้วเราต้องวางไว้ข้างในใช่ไหมวางไว้ข้างนอกมันดูใหญ่เทอะทะไปไหมก็ใช้ได้นะ
ๆมันดูลอยไปไหม
เรื่องมากไม่ต้องทำจบ เราว่าเราเปลี่ยนไปนี้ดีไหมเปลี่ยนไปตรงนี้ให้สุดเลยอะ
เดี๋ยวก่อนแรมเราขอลองก่อนนะ เราจะลองเอาพวก
เห็นแบบเห็นแล้วโซแปลกมาก แป๊บนะเราว่าเราไม่ทำตรงกลางนะทุกคน ปัญหาอีกแล้วประเด็นคือมันไม่แนวนอนเหมือนกันนะมันเราต้องการให้มันนอนเหมือนกันให้หมดแต่มันไม่นอนถ้าเราวางอันนี้จะนอนไหมไม่อ๋อโมเดลเรารู้วิธีแก้แล้วปรับกดตัว R ปรับจบแค่นั้นโอ้
แบบนี้นายโอเคไหม
เอากระจกปิดน่าจะดูดีกว่าโมเดลเราจะเอาโต๊ะแบบไหนไอ้โต๊ะโรงเรียนกับโต๊ะกินข้าวที่บ้านจะเอาอะไร
แล้วแต่นายคิดเราเลือกไม่ออก
ไอ้โต๊ะโรงเรียนคุ้มกว่านั่งหลายๆคนเพราะมันไม่มีเก้าอี้แบ่งไงเราจะเหลือพื้นที่ตรงกลางไว้ทำอะไรดีโมเดลคือตรงกลางเราไปของตกแต่งได้ใช่ไหมทำเป็นน้ำพุไหมโมเดล
เออน่าสนน่าสน
คนนั่งกินข้าวไปกินน้ำพุตีจมูกหอมหวานเออแล้วก็อาจจะเป็นน้ำพุล้อมรอบหรือจะเอาเป็นคริสตัลล้อมรอบ
น้ำพุล้อมรอบไหม
จัดไปสวยงามอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นสวยงามมากเลยครับ
คิดดูนะมันสวยงามยังไงโดยที่แบบปกติน้ำพุทั่วไปมันจะเป็นชั้นๆใช่ไหมแล้วดู
<laughs> เฮ้ยที่จริงตรงเนี้ยคนตั้งเป็นอนุสาวรีย์แทนนะ
เออเออใช่ใช่มา
เอ้ยมันมีปะเจรูอะไรนะปลดล็อกยังวะนี่ไงปลดล็อกแล้วโมเดล 10,000 เลยนะ 10,000เลยนะ
หาเอามาใส่
10,000เลยนะ
เออช่างมาเหอะช่างมาเหอะ
โอ้ยถ้าน้ำพุลองน้ำพุล้อมรอบนี้
น้ำพุล้อมรอบแบบนี้
อ่าฮะลองดูแล้วก็รอไฟนี่ก็ดูสว่างนะแต่รู้สึกว่ามันยังมืดอ่ะ
เปิด ปรับ brightness ไหมล่ะปรับ brightness ขึ้นเลย
งั้นเราปรับประมาณสัก2แล้วก็ปรับ range เพิ่มขึ้นเอ้ยเอาปรับเป็น 1.5 เหมือนเดิมดีกว่าไม่งั้นจะจ้าไป range เป็น16นี่ไงดูหล่อเหลาขึ้นมาทันที
ตั้งเวลาไหมให้ปิดตอนกลางวันเปิดตอนกลางคืน
มันตั้งได้ด้วยเหรอ
ตั้งได้
Off the ring เอ้ย off the ring the day ใช่ไหม
เอ้ย the day the day the day
โอเค
ปรับให้หมด
เฮ้ยสวยงามไปควรจะเอาเป็นสีเหลืองเหรอ
เรากำลังเล่นเรากำลังเล่นไฟอยู่
เฮ้ยแต่มันก็สวยนะแต่ประเด็นคือมันไม่เข้ากันกับไอ้ข้างหน้ามากเลยนะเราข้างหน้ามาเดี๋ยวปรับโทนไหมปรับโทนให้มันค่อยๆเหลืองอะ
โอ้ไฟอนุสาวรีย์ปิดแล้วจ้า
ไฟปิดแล้วเหรอเดี๋ยวไอ้ไฟพวกนี้ปิดด้วยไหมเราตั้งทุกอันเลยปะ
ไป ไหน
โมเดลแบบนี้สวยไหมค่อยๆไล่สีไปค่อยๆไล่ไปให้มันเข้มเนี่ยเรียบร้อยไปเก็บขยะเรียบร้อยประเด็นคือเราถาวางถังขยะไว้ยังไงดีข้างโต๊ะอย่างนี้เนาะเพราะว่าโต๊ะมันจะมีทางเข้าอยู่มันจะเข้าด้านไหนบอกแล้วถ้า part แรกเรามีเงินนะทุกคนทุกอย่างมันจะดูมีอะไรทำแน่นอนแล้วก็เราอาจจะลองใส่ต้นไม้ไหมมันจะดีไหมก็สวยนะ
เอ้ยสวยมากอันนี้สวยโคตร
มันดูเรียกว่าแบบมีความเป็นธรรมชาติอะ
ที่แรกเราคิดว่าเราจะทำเป็นรั้วล้อมนะแต่ว่าพอเห็นอันนี้ไม่อยากทำรั้วล้อมเลย
ถ้าทำรั้วเป็นกระจกน่าจะเห็นอยู่นะน่าจะได้นะลองดูก่อนถ้าไม่ได้ก็ค่อยลบโอเคเครื่องเล่นต่อไปที่เราจะทำนะทุกคนก็คือ
สวย
Drop Tower ซึ่งแต่ประเด็นคือวางไม่ได้เปลี่ยนเครื่องทันไหมพูดไปสดิบดีเลยอ่ะงั้นเราใช้เป็นเครื่องเล่นนี้แล้วกันนะทุกคนไอ้เครื่องเล่นนี้บอกเลยว่าปวดหัวถ้าเล่นเครื่องเล่นโมเดลแล้วไอ้ไฟตรงเนี้ยไฟตรงเนี้ยลบทิ้งดีไหมหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบปกติโอเคแล้วก็ฝั่งนี้นะฝั่งนี้เราคิดว่าเราจะให้เป็น
แล้วแต่เลย
observation กันดีกว่าแล้วก็กดเปิดไปแล้วลดราคาให้เขาแล้วกันเอาเลยทำเลยช่วยด้วยทำเลยใส่เพลินเพลินเพลิน
เกิดขึ้น เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำพลุบ้านนายดีไหมแต่ว่าเรายังดีกว่าพลุเรายังไม่ทำบ้านนายเพราะว่าธุรกิจบ้านนายยังไม่ฟื้นฟูเลยเพราะนายทุบทิ้งไปหมดแล้ว
จริง โอเคทุกคนเครื่องเล่นต่อไปที่เราจะทำก็จะเป็นอะไรนะเครื่องเล่นม้าเราพูดไม่ถูกว่าจะเรียกชื่อว่าอะไรอันนี้10เราลดราคาให้เขาแล้วกันเราใจดีโอเคมาเดี๋ยวไฟจะทำไฟเป็นสีขาวใช่ไหม
แล้วแต่เลยแล้วแต่นายทำ
เปิดไว้ตอนกลางวันมันก็จ้าเหมือนกันนะแต่พอปิดปุ๊บมันก็เป็นสีดำแล้วมันดูไม่สวยก็เดี๋ยวเราเปิดไปดีไหมเฮ้ยไฟแบบเฮ้ยไฟติดติดดับโคตรโหดนี่แต่ว่าตอนกลางคืนมันจะดูน่ากลัวไหมเราปรับ default เถอะเดี๋ยวเราคิดว่านะ
เออ default ดีกว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีไฟไหม
มันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร สี ฟ้า
สีนวลนวลไหมนวลนวลไข่ไข่
อ่ะท่านเลยโอ้ยอันนี้
เอ้ยนวลนวลไข่ไข่สวย
ก็สวยนะเฮ้ยใช้ได้ไปจัดคือตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วทุกคนซึ่งเราคิดว่า part นี้เราจะเอาเป้าหมายถึง50คนก่อนนะและเดี๋ยวก็ลาไปงั้นก่อนที่จะทำอย่างอื่นเราว่าเรามาตกแต่งไอ้นี่กันดีกว่า
นั่นแหละ แรมนายเห็นอะไรผิดผิดสำแดงอะไรไหม
ไม่ใช่ว่าตกแต่ง ผิดสำแดงคืออะไรก่อน
เห็นอะไรผิดสังเกตไหม
เราลืมเปิดเครื่องใช่ไหมเปิดแล้วนี่หว่า
ทำไมบล็อกนี้มันแปลกๆวะแปลกชิบหายเลย
เราว่าไม่แปลกนะเราตั้งห้องน้ำไว้ตรงนี้นะมันจะน่าเกลียดไหม
อืมเดี๋ยวเราส่งไปให้ใน Discord ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สีมันแตกต่างกันใช่ไหม
ใช่เราเห็นมันเป็นแบบนั้น
มาเรากด reset สีละแค่นี้เรียบร้อย
เออหายละหายแต่ไฟมืดไปหน่อยไหมตรงเนี้ย
เราไม่อยากไปเร่งไฟอะดิเดี๋ยวมันจ้าเกินวิธีการแก้ เล็ง brightness ได้ปะไม่ได้ มันจะมีอะไรที่มันเป็น light ไหมเรา
เปลี่ยนคริสตัลเป็นสีเหลืองดิบอกเลยจ้าแน่นอนไม่จ้ามากหรอก
เออจ้าจริง เอ้ยก็สวยนะ เออโมเดลเอาให้เป็นเหลืองเหลืองเหลืองสุดท้ายเลยอะเหลืองสุดท้ายที่โมเดลเคยทำอะประมาณนี้ปะเออประมาณนี้แหละอ่ะแล้วก็เอากระจกมาแปะพิมพ์ไปว่า glass อะน่าจะขึ้นอะโอเค ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนอ่ะต่อไปเราคิดว่าเราจะไปทางด้านไหนดีเราคิดว่าเรามีแผนนะทุกคน เป็นแผนที่น่าจะดูดีใช้ได้เลย ตรงนี้จะทำเป็นบันไดให้เขาขึ้นมาแล้วกันโมเดลสูตรเดิมเลยนะจะทำสูตรเดิมเลย
สูตรอะไร
รถไฟ โอเค ทุกคนเราก็จะทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้เป็นทางเดินเนาะเราจะให้ทางเดินเขาติดกันไหมหรือไม่ติดหรือไม่ติดไอ้สองอันเนี้ย
แล้วแต่
เดี๋ยวเต้โอจะไปตัดสลูใดไปละ
แล้วกูก็จะไปตัดสรุปแทนมึงได้ไหมล่ะ
<laughs> เดี๋ยววางไฟก่อน วางไฟไว้ด้านซ้ายแล้วกัน ซ้ายกับขวาแบบนี้ เออ สวยงาม หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะให้
ไอ้ ดำ
อะไร
เราขัดใจมากเลย
ทำไม
สีไฟอ่ะเราชอบนวลๆแบบเนี้ย
เราจะให้ทำเป็นสีนวลหมดเลยเหรอ
ไม่ต้องนวลหมดก็ได้ไม่งั้นไม่สวย
ไม่ขี้เกียจทำ
มันไม่สวยเลยถ้านวลหมดอ่ะ
ไอ้ข้างล่างนี่นวลด้วยปะนวลด้วยแล้วกัน อ่าฮะ สวยงาม แล้วก็มาข้างล่างใช่ไหมโมเดลเราก็ทำเหมือนเดิมเลยสูตรเดิม
ใช่
เราจะทำนวลแค่เส้นหลักนะ เส้นอื่นเราไม่ต้องนวลตาม
นั่นแหละทำแบบนั้นก็ได้เส้นหลักเราทำนวล
โอเคประมาณนี้นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไงดี ตอนนี้มัน50คนแล้วเราจะตัดคลิปเลยไหมเอ้ยยังดีกว่า เราจะให้คนตัดเขาตัดนานๆนะทุกคน เราอยากจะได้ footage นานๆ ให้คนตัดเขาตัดกันหัวระเบิด แผนชั่วมาก
ไอแอมใครเป็นคนตัดคลิปนี้
วิน
ไอวินกูไม่เกี่ยวนะ ไม่ได้พูดด้วย
<laughs>
ไอ้สัตว์พ่อมึงตาย
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวจะทำทางต่อไปกัน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไงนะ ตรงนี้จะเอาไง เราคิดว่าเราน่าจะใส่เครื่องเล่นอะไรดี ไอ้ drop tower ดีกว่าทุกคน ในตอนแรกที่เราบอกว่าเราจะใส่ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าไม่มีเงิน ไม่เชื่อว่าไม่มีเงินไม่มีพื้นที่เนาะ ทางออกเอาไงดี ให้เข้ามาด้านหลังอย่างนี้แล้วกันโมเดล วางต้นไม้ตกแต่งอะไรหน่อยไหมโอเคเราลดเครื่องเล่นให้12แล้วกัน
เฮ้ย
เราเป็นคนใจดี เราเอาไงดี เอาไงต่อ เราทำรถไฟเลยไหมเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะทุกคน ซึ่งไอ้สะพานตรงนี้มันจะเป็นสะพานที่รถไฟจะวิ่งผ่าน เลยทำไว้เป็นกิมมิกไว้งั้นแหละ
รถไฟค่อยทำตอนสวนสนุกใหญ่ๆก่อน
เครื่องเล่นแถวนี้จะเอาเป็นอะไรดีไหมเอาไปเครื่องเล่นไอวินเทจนี่แล้วกัน วินเทจนี่ละหนึ่ง ที่เขาสร้างให้มามันก็สวยเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่ามาเครื่องเล่นเราคิดว่าเราน่าจะสร้างเองกันดีกว่าโมเดลฝากวางไฟวางถังขยะด้วย เดี๋ยวมันจะมีคนบ้ากามที่ไหนมันจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายแถวนี้นะ มันจะมาวางขยะทิ้งน่าเกลียดมาก เห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำทุกคน
แต่ง
ทุกคนเห็นข้างล่างไหม ก็ทุกคนตรงนี้ช่วงนี้ก็แถวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นเกี่ยวกับอะไรนะ
โรลเลอร์โคสเตอร์
เกี่ยวกับ ก็ใช่ อันนี้เราจะสร้างเองดีไหมไอเครื่องเล่นเนี้ย นั่นสิ เราสร้างเองดีกว่า ไอ Junior Roller Coaster ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวก็โอเคทุกคนแถวนี้เราจะให้เป็นเครื่องเล่น roller coaster เนาะ roller coaster โอ้ สูตรการทำรถไฟเหาะให้มันดูน่าสนุกนะทำขึ้นกันเลย ขึ้นเสร็จแล้วก็เลี้ยว แล้วก็เอาไงดี เราจะขึ้นต่อไหมหรือจะลง เออ มันก็บอกอยู่ว่า junior รถไฟสำหรับเด็ก ทำให้สำหรับเด็กแล้วกัน
เนี่ยเราก็ว่าสวยอยู่แล้วนะไอแหลมรถไฟจูเนียร์
ไอของเดิมอะนะแต่เรารู้สึกมันยังไม่ค่อยคุ้มไง
อืม
อะไรวะ สร้างต่อไม่ได้อีกแล้วก็ให้มันลงทันไหมเนี่ย down right โอเคทันแหละ turn up เหรอ turn up ก็ได้ทุกคน up แล้วก็ up ขึ้นอีก ไม่ได้มันเรื่องมากงั้นเราลอง turn up left ดิ พอ left เสร็จ เครื่องเล่นมันบอกว่าเป็นเครื่องเล่นสำหรับ junior ใช่ไหมแต่ดูที่เราสร้างมันไม่น่าใช่ junior นะทำแบบโหดมากเลย โอเค แล้วก็มาแบบนี้ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะลงกันดีกว่า เราจะหาอะไรลงที่มันดูไม่หวาดเสียวแล้วกันสำหรับเด็ก เมื่อเราเปลี่ยนสีรางดีไหมสีรางมันดูแบบน่าเกลียดน่าเกลียด หาเลือกแป๊บนึง เอาไงดี อันนี้ up อันนี้ four สี่ down turn down อันนี้ y ไม่เอาแล้วขอยกอันนี้ออกก่อน ไม่สวยอ่ะ
สีรางจะเปลี่ยนไม่ได้อะ
เปลี่ยนไม่ได้เหรอ โอเค แล้วก็ลงมา
เปลี่ยนได้แค่เป็นไอโซ่อะเปลี่ยนได้แค่ที่หมุนหมุนโซ่อะแล้วก็เป็นตรงสถานีกาโซ่ที่หมุนหมุนอะ
แล้วก็ทำยังไงนะ เอาเป็น press down left โอเค ประมาณนี้ อุ๊ย ลงเกิน โอเค ไปประมาณนี้โมเดลเราคิดว่าได้แล้ว แล้วเดี๋ยวโมเดลหาอะไรตกแต่งข้างในดีกว่า เรียบร้อยเสร็จแล้ว เราสร้างเองมันดูมีคุณค่ามากเลยนะ มันดูแบบมันดูแพงอ่ะ เข้าใจไหมสำหรับเด็กเราลดให้เหลือ 12 แล้วกันสำหรับเด็ก โอเคได้แล้วโมเดล แป๊บนะ เดี๋ยวเราขอวาง เราจะวาง lantern ฝั่งไหน ฝั่งซ้ายดีไหมเอาไงดี โอเค ประมาณนี้นะโมเดล โอเค ทุกคนก็อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นของเรานะ ก่อนอื่นเราขอตกแต่งกันดีกว่าทุกคน เราหาอะไรยัดให้มันรกๆอย่างนี้แหละ พอรกปุ๊บทุกอย่างก็จะดูดีนะทุกคน โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราจะมา test เครื่องเล่นนี้ให้ดูดีกว่า แรงอยู่นะ อันนี้สำหรับ junior จริงๆใช่ไหมสำหรับเด็กเล็กน้อยอะแต่ดูสร้างเองแล้วดูไม่เหมือนสำหรับเด็กเลยนะทุกคน ดูน่ากลัวทำดูโหดมากเลย แต่เราคิดว่าอันนี้มันก็น่าจะใช้ได้นะสำหรับเด็กมันคงไม่โหดเกินไป แล้วก็ม้วนขึ้นมาอันนี้ใช้ได้อะทุกคนเวลาเราสร้างอะไรเราต้องนึกถึงคนนั่งนะ ถ้าคนนั่งนั่งแล้วไม่ปวดหัวใช้ได้ มันก็ค่อยๆลง มันไม่ได้ลงรวดเร็วอะไร โอเค ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันทุกคน บ๊ายบาย